สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ 2025 Honda Gold Wing GCT Trike รถมอเตอร์ไซค์ทัวริง 3 ล้อที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับสูงสุด ก่อนอื่นขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับช่องของเรา ช่องนี้เป็นแหล่งรวมข้อมูลและรีวิวเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัยที่สุด 2025 Honda Gold Wing GCT Trike เป็นรุ่นพิเศษที่ฉลองครบรอบ 50 ปีของซีรีส์ Gold Wing โดยมีการปรับปรุงและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เพื่อยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,833 ซีซี แบบ 6 สูบนอนให้กำลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลและทรงพลัง ระบบเกียร์มีทั้งแบบธรรมดา 6 สปีด และแบบอัตโนมัติ DCT 7 สปีด ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ในด้านการออกแบบ 2025 Honda Gold Wing GCT Trike มีการปรับปรุงแฟริงให้มีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมกับไฟเลดรอบคันที่เพิ่มความสว่างและความปลอดภัยในการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างสบายและไม่เหนื่อยล้า สำหรับฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่น ๆ ได้แก่ระบบ Hill Start Assist ที่ช่วยป้องกันการไหลถอยหลังขณะออกตัวบนทางลาดชัน ระบบ Honda Selectable Torque Control HSTC ที่ช่วยควบคุมแรงบิดเพื่อป้องกันการลื่นไถล และระบบเดินหน้าและถอยหลังช้าๆ Walking Mode ที่ช่วยให้การจอดและเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบเป็นไปอย่างง่ายดาย ในส่วนของความสะดวกสบาย 2025 Honda Gold Wing GCT Trike มาพร้อมกับเบาะนั่งที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรองรับการเดินทางไกล มีระบบทำความร้อนที่เบาะและที่จับ เพื่อความอบอุ่นในวันที่อากาศเย็น นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางและหน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้คุณสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันและฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับราคาของ 2025 Honda Gold Wing GCT Trike ในสหรัฐอเมริการุ่นพื้นฐานมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 25,200 ดอลลาร์ และรุ่นที่มีระบบเกียร์อัตโนมัติ DCT มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 26,200 ดอลลาร์ ส่วนรุ่นทัวร์ที่มาพร้อมกับกล่องเก็บสัมภาระด้านหลัง มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 29,200 ดอลลาร์ และรุ่นทัวร์ที่มีระบบเกียร์อัตโนมัติ DCT มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 30,200 ดอลลาร์ นอกจากนี้ยังมีรุ่นทัวร์ที่มาพร้อมกับถุงลมนิรภัย และระบบเกียร์อัตโนมัติ DCT ที่มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 53,500 ดอลลาร์ อย่างไรก็ตามราคาดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามภูมิภาคและออปชั่นที่เลือก 2025 Honda Gold Wing GCT Trike ยังมาพร้อมกับของขวัญพิเศษเพื่อฉลองครบรอบ 50 ปีได้แก่หนังสือปกแข็งที่บอกเล่าเรื่องราวของ Gold Wing ตลอด 50 ปีที่ผ่านมาและโมเดลจำลองขนาด 1 นาฬิกา 12 นาทีที่แสดงถึงรุ่นปี 1975 และ 2025 ซึ่งเป็นของสะสมที่มีคุณค่าสำหรับแฟนๆของ Gold Wing สำหรับผู้ที่สนใจ 2025 Honda Gold Wing GCT Trike สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งจองได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Honda ใกล้บ้านท่านและอย่าลืมติดตามช่องของเราเพื่อรับข้อมูลและรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ